เซลร้านข้างๆเลยโอ้
อืม
ลูกค้าเขาเยอะกว่า
หางเขียวการยาง
มัวแต่มองข้างใครทิ่มตูด ตรงไหลออกซ้ายนิดหน่อย
อืม
ปล่อยมือแถวไอ้ถนนเอียง
ถนนเอียงใช่ไหม
ขับเลี้ยวข้างขวา มองไหลเบี้ยวหน่อยซ้าย เจ็ดสองสาม
อืม
ปล่อยมือละโอเคไหม
โอเคฮะ
เอ่อโอ้ล้อนิ่งเลย
ปล่อยมือแล้ว
พวงมาลัยเบี้ยวซ้ายประมาณสามองศาสามองศาเดียว
อืม
ไฟแดงอ่ะไฟแดงบิ๊กซี
เบี้ยวนี้เซ็ตยากไหมครับ
ไม่ยากหรอก
เออไม่ยาก
เราไฟแดงบิ๊กซี
ขอให้ศูนย์ได้ ครับ
หาสาวมานั่งข้างหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
อ่ะ
หาย
ได้ศูนย์พอดีฮะ
ครับ สองหก ออกทะเบียนสวยด้วยข้างหน้า
อืม
ไปเรื่อยๆผมขับอย่างเดียว ออก ลืมด้วย
เราดูศูนย์ล้อรถเรานะเราไม่ได้ ดูทะเบียนประมูลนะครับ
โอ้พวงมาลัยไม่เบี้ยวหรอกขนาดนี้โอเค
เออมันเป็น
เบี้ยว ถือว่าปกติ
มันมันขึ้นกับถนนด้วยนะ
ครับ
อืมถนนอาจจะลาดเอียงนิดนึงเพื่อ slope ให้น้ำมันรีดน้ำ
ใครขับรถข้างหน้าต้องเร็วขับข้างหน้า
เสียยี่ห้อรถเสียทะเบียนนะ
ขับอย่างนั้นแหละปล่อยเข้าไป
ระยะฟรีมีไหมครับที่จะ
ไม่มีแล้ว
ฟิตเลยนะ
ครับ
อ่า
มันจะมันจะออกซ้ายประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
ก่อนหน้านี้มันอาจจะ ลงหลุมหรือโคลนอะไรครับพวงมาลัยมันจะมีระยะให้ตัวมัน
ออกซ้ายมาหน่อยนิดเดียว
ครับ
เดี๋ยววิ่งสักอาทิตย์หนึ่งมามาปรับใหม่
อืม
เดี๋ยวผมปรับให้ไม่ต้องเสียตังค์
ครับผม
ขับสนุกมากเลย ดับแรกเติมน้ำมันก่อนรถน้ำมันหมด
ไม่หมดครับแต่เหลือน้อย
นี่ โอ้นี่ไม่ได้ต้องเติมให้ให้มันอยู่กลางอ่ะให้มันอยู่กลางน้ำมัน
อืม จัดไป
แยกไฟแดงแล้วข้างหน้าเป็นอะไรข้างหน้าเป็น
ข้างหน้าเป็นรถส่งน้ำแข็งครับ
ไม่ใช่นะเป็นห้างอะไรห้างอะไรดูห้างหนึ่ง
<laughs> ข้างหน้าต่อไปก็ห้างโรบินสัน
ยังไม่ถึงโรบินสัน